สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะจะพาไปเดินข้ามสะพานแควนนะคะที่เมืองซิกริสวิวนะคะค่าเดินผ่านทางก็แปดฟรังนะคะวันนั้นไปช่วงบ่ายนะคะก็มีนักท่องเที่ยวมาเป็นคันรถนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายที่นี่เลยค่ะกม อันนี้น, 3, น,นะคะยาว340เมตรนะคะเพื่อมาสุดสุดทางนะคะเราก็เดิน,นตามนะคะเพื่อที่จะมานั่งดื่มกาแฟชมวิวต,ต่อนะคะ Photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. And my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we're staring in photos photo. do the way you look ดื่มและกินอิ่มหนังสำราญแล้วเราก็กลับนะคะ